สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับเกิดจากนักบัญชีที่เรารู้จักและอาจารย์เจี๊ยบปั้นมาครับมาเรียนคอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชีคอร์สสำนักงานบัญชีคอร์สปิดบัญชีและคอร์สทำบัญชีกับอาจารย์เจี๊ยบหลายคอร์สนะครับในช่วงระยะเวลาประมาณ2ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจารย์เจี๊ยบก็มีการส่งงานไปให้ทำด้วยนะครับเขาก็ได้ฝึกพัฒนาตัวเองซึ่งเดิมแล้วเนี่ยเขามีทักษะการพูดอ่านเขียนเป็นภาษาอังกฤษแต่ไม่มีความรู้ด้านบัญชีเลย มาเรียนกับเราเพื่อมาเอาความรู้บัญชีนะครับก็คิดว่าจุดแข็งของเขาคือภาษาอังกฤษแต่บัญชีได้นิดได้หน่อยก็พอแล้วเดี๋ยวไปสมัครงานเป็นนักงานบัญชีก็น่าจะมีคนรับเข้าทำงานอะไรประมาณนี้กลับกลายเป็นว่านะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปแล้วเขาได้ฝึกฝนการทำงานจริงๆมานะครับแล้วก็วันหนึ่งครับต้องการไปสมัครงานเป็นนักบัญชีครับก็เลยไปสมัครงานเป็นสตาฟอยู่ในบริษัทข้ามชาติครับเพราะเขาคิดว่าเขามีจุดแข็งทางด้านภาษาอังกฤษอยู่จะไปสมัครแบบ
ค่ะ
SME ไทยๆธรรมดาเนี่ยมันอาจจะได้เงินเดือนน้อยก็เลยไปสมัครบริษัทข้ามชาติในตำแหน่งสตาฟก็คือพนักงานปฏิบัติทางด้านบัญชีเท่านั้น
ค่ะ
คุณรู้ไหมครับว่าคนที่รับสมัครงานเข้ามาคุยว่าขอคุยด้วยหน่อยครับขอคุยด้วยหน่อยนี่คุยว่ายังไงอาจารย์เจี๊ยบ
อ๋อค่ะอาจารย์ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะคะตามที่พี่เขาเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยคือกังวลมากเลยเพราะอายุก็มากค่ะอาจารย์
อายุเท่าไหร่
อายุ40กว่าค่ะแล้วประสบการณ์ทางด้านบัญชีก็ยังแบบไม่ได้หลายปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ไม่ได้หลายปีนั่นหมายความว่าแค่มาเรียนแล้วก็อาจารย์เจี๊ยบเอางานไปให้ทำบ้าง
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ไม่ได้ไปเป็นลูกจ้างนักบัญชีที่อื่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเขามองว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนที่สุดของเขาเลยนะคะ ก็เลยขอเงินเดือนไปที่40,000 บาทนะคะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยทางบริษัทบอกว่าเนี่ยไม่ติดเรื่องอายุ ไม่ติดในเรื่องของนโยบายที่คุณขอเงินเดือนมาเลยนะ นโยบายบริษัทอะนะคะ คุณกลับไปคิดดูนะ ความสามารถของคุณเนี่ยเป็นระดับผู้จัดการทั้งด้านของบัญชีและการเงินได้นะ ตามที่เราสัมภาษณ์คุณมาจากสัมภาษณ์มาแล้ว2ครั้งเนี่ยนะคะ ดัง
สัมภาษณ์2ครั้งเลยนะ
สัมภาษณ์สองครั้งอาจารย์ทั้งคนที่ ปฏิบัติงานในไทยแล้วก็ผู้จัดการของบริษัทแม่ที่อยู่ต่างประเทศนะคะเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยกลับไปคิดดูอีกทีถ้าวันนี้บริษัทจะให้คุณเนี่ยมาเป็นผู้จัดการบัญชีการเงินคุณจะคิดเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ และคุณจะทำอะไรให้กับทางบริษัทบ้างนะคะซึ่งอาจารย์มโนคิดว่าจะคิดเงินเดือนที่เท่าไหร่ดีคะ
ถ้าเป็นผมเนี่ยแปลว่าฐานเงินเดือน 40,000 ที่ระดับสตาฟเนี่ยเขายอมรับได้เขาถึงอยากให้เราไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นดังนั้นผมจะตีว่าเอา 40,000 คูณ 2 ไปเลยผมก็จะขอในตำแหน่งที่เขาจะให้โอกาสผมเนี่ยที่จะอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นจากความสามารถที่เขาคิดว่าผมจะทำงานได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
80,000 สำหรับผมนะ
อืมเผื่อต่อ
เพื่อต่อด้วย
<laughs> ค่ะอาจารย์ส่วนตัวเจ๊เองเจ๊ก็มองว่าตัวเงินเดือนที่ 80,000 บาทที่ขอไปนั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดมากค่ะถ้าเทียบกับความรับผิดชอบในตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยนะคะเพราะว่าจะต้องดูแลหมดเลยทั้งด้านรับด้านจ่ายออกงบรายเดือนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ทำงบส่งให้กับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมสรรพากรดิวกับผู้สอบบัญชีโอ้โหรับผิดชอบสูงมากนะคะ
อืม
ดังนั้น 80,000 เนี่ยก็ถือว่าพอเหมาะพอควรที่เขาจะรับเราเข้าทำงาน
จากความรู้ที่สะสมมา2ปีนี่ไปสมัครงานนี่ขอ80,000เลยสำหรับนักบัญชีหน้าใหม่ด้วยนะยังไม่เคยไปเป็นลูกจ้างที่ไหนมาเลยนะครั้งแรกนี่ขยับไปเป็นหัวหน้าบัญชีเลยนะมันเป็นไปได้ยังไงอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะพี่เขาก็บอกว่าต้องขอบคุณทางอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์ manopyellow ที่ให้ความรู้ก็คือเขามาเรียนทางด้านคอร์สปฏิบัตินะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสได้ปิดบัญชีและออกงบการเงินด้วยทำให้เขามีความรู้ในส่วนนี้
อืม อืม
พอไปสัมภาษณ์งานคุยเนี่ยตั้ง
ถามอะไรก็ตอบได้หมด
ใช่ค่ะอาจารย์ตอบได้หมดเลยแล้วตอบในฐานะที่สามารถเป็นผู้จัดการบัญชีได้ทางบริษัทแม่ก็เลยเสนอให้เขาเนี่ยเป็นผู้จัดการบัญชีดีกว่ามาเป็นสตาฟค่ะ
<laughs> เออ อืม โอเคนะครับสำหรับผมก็80,000อาจารย์เจี๊ยบก็ประมาณ80,000เช่นกัน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นคุณล่ะครับคุณจะขอเท่าไหร่ครับ